สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง bAllz HD นะครับก็อยู่กับ Ragnarok Online นะครับคลาสสิกของบริษัท GravityGameTech นะครับเซิร์ฟเวอร์ Baphomet นะครับคลิปนี้ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปทำ quest ลงดัน Brasilis นะครับเนื่องด้วยว่ากิจกรรมที่คูณ เอ็กซ์ พี คูณ สาม ของ monster ที่ Baphomet เนี่ยนะครับ มีแผนที่ Brasilis ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนๆที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ Sv.Eddga นะครับที่จะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Bapho ก็ดันเนี้ยเป็นดันที่ อี เอ็กซ์ พี ดีมากนะครับแล้วก็มอนก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะแต่ก่อนจะไปดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อมูลอะไรดีๆแบบนี้นะครับและ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำ quest ให้ดูนะครับไปเลย อ่ะก่อนที่จะไปนะเราก็มาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ที่ผมบอกนะครับก็คือที่ Baphomet เนี่ยนะครับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับก็มีกิจกรรมที่เป็น Triple Experience Monster นะครับก็คือ ค่าประสบการณ์ของ monster ที่กับถูกกำหนดในนี้จะเพิ่มขึ้นสามเท่านะครับก็ตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายน นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจนถึงสามกรกฎาคมนะครับก็ยังมีเวลาอีกมากมายเลยนะครับก็จะมีรายชื่อ monster ทั้งหมดเลยนะครับที่ คูณนะครับ อี เอ็กซ์ พี เราอาจจะเรียกว่า Spotlight ก็ได้ครับก็จะเห็นเพียบเลยใช่ไหมครับว่าตัวนั้นตัวนี้ได้เท่าโน้นเท่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูได้นะครับว่า มันเพิ่มเท่าไหร่เนาะมันมีหลายตัวผมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เปิดให้ดูทุกตัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะไปทำ quest Brasilis วันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวเงือกเขียวนะครับแล้วก็เป็นตัว ปลาปิรันย่านะแต่ว่าเราอาจจะชอบเรียกกันปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำเวลาหาตี้อะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ชื่อนี้กันปลาหมอคางดำ นะครับก็ Brasilis อะไรทำนองนี้นะครับก็สองตัวเนี้ยที่เราจะให้ดูนะครับก็คือเมื่อคูณสามแล้วเนี่ย อี เอ็กซ์ พี จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็ ตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ job ก็ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับคือปีนั้นไอปลาหมอคางดำปลาปิรันย่าเนี่ย job ดีมากแล้วก็ เงือกเนี่ยก็ อี เอ็กซ์ พี ดีนะครับสองตัวนี้ดีแล้วไวมากนะครับสามารถเก็บได้ยัน high class เก้าสิบเก้าเลยนะ โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องมีของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็รายละเอียดทั้งหมดก็ลองมาดูแล้วกันนะครับเว็บก็เข้าหน้าเว็บได้เลยที่ อ่าอ่า จี เอ็น Joy ของ อาร์ โอ ซี นะครับผมก็นี่มีรูปให้ดูนะครับไอตัวม้าไฟเนี่ยหรือม้าหัวขาดตัวพวกนี้นะครับตัวนี้จะอยู่เป็น map field นะ นะครับจะอยู่ map field ส่วนสองตัวเนี่ยจะอยู่ใน dungeon นะครับที่ต้องทำ quest นะครับเดี๋ยวจะพาไปทำด้วย แล้วก็เขายังคูณที่ราเชลนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่เป็น มือใหม่ย้ายมาหรือเพิ่งมาเล่นใหม่ตรงนี้น่าจะลำบากหน่อยนะครับ ตรงนี้ยากหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ย มันมีตัว skill ที่ทำให้เราติด debuff ลด AGI อ่ะใครเล่น Crusader Paladin Knight อะไรก็ต้องมากด Two Hand Quick กันใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แก้ Increase AGI ไว้ก่อนใช่ไหมครับ โดน decrease อยู่กดพวก Two Hand Quick มันก็จะไม่แสดงผลนะครับ ก็จะวุ่นวายมีใบมี Dispel นะครับ เพียบไม่แนะนำส่วนมังกรนี่อย่างตึงนะครับ คือ ถ้ามือใหม่นี่ลำบากนะครับ ของต้องเยอะหน่อยตัวพวกนี้ตึงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยง่ายสุดละนะครับ อี เอ็กซ์ พี ดีมากนะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันวิธีการไปนะครับ ก็ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เป็น Global Project นะครับอ่า map เนี่ยก็คือ Brasilis เนี่ยเป็น Global Project นะครับ ซึ่งเข้ามานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะคูณนี่แหละ มันเคยคูณไปแล้วแหละ นานมาแล้ว แต่ตอนนี้มันคูณนะครับ และคิดว่าคนที่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เสือเนี่ย ถ้ามาเล่นตอนนี้จะเก็บเลเวลง่ายมากนะครับ ก็ถ้าใครอยู่นะก็มาแล้วกัน คนที่อยู่บาโฟอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ามันไหวนะครับ ได้หลักๆเนี่ย Brasilis เนี่ยก็จะเป็น map ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Global Project นะครับ ก็อ้างอิงมาจากบราซิลนะครับ ก็นี่ไงมีให้อ่านนะครับ เราคงไม่อ่านหรอกเรามารวดเร็วนะครับ ก็จะมี map ที่เป็น Field หนึ่ง map นะครับ แล้วก็เป็น dungeon สอง map ตรงนี้นะอ่าแล้วก็มีบอส เอ็ม วี พี ด้วยนะ เป็นบอสอ่าบอสตาต้าใช่ไหมอ่าบอสหนอนตัวนี้นะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยจะอยู่ใน dungeon นะครับ ส่วนไอ้ตัวพวกเนี้ยสี่ตัวนี้จะอยู่ที่ map field นะครับ แต่ว่าใน dungeon เนี่ยก็จะมีพวก Hydra แพลงต้อนอะไรมอนกีกี้อยู่ในด้วยนะศูนย์หนึ่งเนี่ยจะมีปลาหมอคางดำปีเรนย่าเนี่ยเยอะนะครับ ส่วนศูนย์สองเนี่ยจะมีเงือกเยอะนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี นี่อยู่ชั้นสองนะครับ อ่ะขั้นตอนก็เดี๋ยวเราไปทำให้ดูในเกมแล้วกันนะครับอ่ะก็ถ้าใครเพื่อนๆที่ทำตามมาจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะ ก็ไปตามนี้เลยนะครับอ่ามีต้องไปซื้อมะพร้าวก่อน ต้องนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ ว่ากันไปนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อันนี้มันทฤษฎีนะเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมาก๊อปพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีวิธีก๊อปก๊อปยังไงนะครับ เดี๋ยวพังนะ บางทีแบบเอ๊ะทำไมก๊อปแล้วมันขึ้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเลื่อนไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูนี่แล้วกัน โอเค อ่ะไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าจอเกมกันเลย เออแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปก็ได้ทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องวกมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็เอ่อ map เนี่ยนะครับ มันจะมีมอนใน map เนี่ยที่เราอ่าที่จะต้องตีเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับพิษอ่าปีรัญญานะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นตัวไอออร่าเขียวใช่ไหมอ่าแล้วก็เงือกนะครับ ซึ่งตัวปีรัญญาเนี่ยอ่ะเราฉีกมาดูเลยก็ได้เป็นตัวเลยก็ได้ครับอ่ะนะครับปีรัญญาเนี่ยเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับ ประเภทปลาแล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะครับ แพ้ธาตุลม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเคลือบลมมาในตีพังนะครับ หรือใส่อ่าเป็นการ์ดค้างคาวแดงแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าใส่เป็นขนาดมาเดี๋ยวตีไอ้ไอ้เงือกไม่ได้เงือกน่าจะเป็นขนาดกลางนะครับ ก็ใส่เป็นค้างคาวแดงและกันเคลือบธาตุลมตีแรงมาก นะครับแล้วก็ drop อ่า drop ไปได้ด้วยนะมีดหมอนะครับ มีดหมอแล้วมันมี option ได้ด้วยนะอ่าก็ดีนะครับก็มาลุ้นอ่ะ Fisherman ก็มี นะครับก็คร่าวๆแล้วกันเนาะพามาดูคร่าวๆแล้วกันให้มันรู้ว่ามันเป็นธาตุน้ำนะขนาดใหญ่แล้วก็แพ้ลมนะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยเป็นเงือกนะครับ เออแล้วก็ไอปีรัญญาเนี่ยเลือดมันแค่ สี่พัน นะครับก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมที่ผมบอกอ่ะมันฆ่าง่ายแล้วก็ เอ็กซ์ พี ดีมาก นะครับส่วนเงือกนะครับ ขอเรียกเงือกเขียวแล้วกันเงือกเขียวเนี่ยเป็นขนาดกลางเห็นปะ ถ้าเราจะมาดันนี้เราทำอาวุธค้างคาวแดงมาแล้วก็เคลือบลมเนี่ยดีที่สุดเพราะว่ามันโดนลมแรงขึ้นใช่ไหมครับเป็นธาตุน้ำเนาะ สี่พัน เลือดพอกัน ตัวนี้น่าจะ drop เป็นพวกเอ่อขยะที่แพงก็เป็นกุหลาบอย่างเงี้ยครับ น่าจะพอไปขายได้ อ่ะโอเคเนาะนะครับเคลียร์นะอาจจะได้ไม่ต้องกลับมาที่หน้านี้อีกแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเราดูทฤษฎีกันมาแล้วเดี๋ยวเราไปปฏิบัติกันเลยนะครับไป ครับมาไปไปไปเดี๋ยวเราไปที่ วิธีไปที่ Brasilis ใช่ไหมครับเราก็ไปที่อาเบลต้าก่อนนะครับเพราะเราต้องไปนั่งเรือที่อาเบลต้านะครับ ไป อ่าเมื่อเรามาที่อาเบลต้าแล้วนะครับก็เดินตามผมมาเลยแล้วกันนะครับอยู่ทางด้านเนี่ยขวาเนี่ยที่เราจะไปพวกอามาสึอะไรพวกนั้นนะครับอยู่ที่เดียวกันเลย อ่ะมาแล้วนะครับให้คุยกับกะลาสีคนนี้นะครับเขาจะบอกว่าอ่ะไป Brasilis ใช่ไหมอ่ะจ่ายมา หนึ่งหมื่น นะครับ ไถด้วย หนึ่งหมื่น ขั้นตอนนะครับในการทำ quest เนี่ยอันดับแรกตัวละครเราจะต้องเลเวลสี่สิบนะครับขึ้นไป แล้วก็เตรียมน้ำมะพร้าวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปซื้อน้ำมะพร้าวก่อนนะครับแต่จริงๆหน้าดันก็น่าจะมีคนขายแหละแต่ว่า ถ้าไม่มีคนขาย นะครับเราจะไปซื้อยังไงดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปซื้อแล้วกัน นะครับก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อยู่แถวๆเนี้ย อ่ะนี่คนนี้ นะครับอ่ะนี่เจ๊แกขายอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะถ้าเราซื้อเองใช่ไหมมันก็ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะเราซื้อเจ๊เขาสักสิบอันก็ได้ครับห้าอันสิบอันก็ได้เผื่อไว้ นะครับเราซื้อเรียบร้อยแล้วคราวนี้ อ่า map field เนี่ยจะต้องเดินไปข้างบนนะก็จะเดินไปก็จะไปเจอ map field แต่วันนี้เราจะไปลงดันใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเรา ซื้อน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงนี้ครับ มันจะมีเด็กสามคนอยู่ นะครับเราคุยกับคนไหนก็ได้ครับเนี่ย อ่าเนี่ยเด็กสามคนเนี่ยครับจะคนนี้เนี่ยจะคุยคนไหนก็ได้อ่ะเราคุยกับคนนี้แล้วกัน นะครับก็ enter ไปอย่ารีบ enter มากนะค่อยๆกดนะครับเดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกด้วยเขาก็จะพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องแหละผมคงไม่ได้ตามให้นะ อ่ะเอาเป็นว่าทำ quest อย่างเดียวแล้วกัน อ่าเนี่ยให้เราเลือกนะครับเราถามไปเลยครับว่าถามเรื่องที่คุยกันนะครับ นะครับแล้วก็กด enter ไปเลย อ่ะเล่าต่อนะครับ เป็นผีจริงเหรออ่ะว่ากันไป คาถาว่าไปอ่ะไอ้เมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องจำไว้แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทิ้งเป็นข้อความไว้ให้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ตามผมก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ไป หลังจากนั้นเราเดินลงมาครับเดินลงมาเรื่อยๆนะครับจะมีนี่ ทางนี้นะ เดินเข้าไป นะครับระหว่างเดินเข้ามาก็จะต้องคุยและน้ำมะพร้าวที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องคุยกับ คนนี้แหละ นะครับคุยกับพี่คนนี้เขาเขาบอกว่าเขาร้อนเขาอยากได้น้ำมะพร้าวนะครับ เราก็บอกไปเลยครับลืมบางอย่างไว้ข้างในนะครับถ้าเราไม่เลเวลสี่สิบจะเข้าไม่ได้นะต้องเลเวลสี่สิบ นะครับคราวนี้เราเสียน้ำมะพร้าวไปแล้ว หลังจากที่เราเข้ามาในนี้นะครับสิ่งแรกที่เราต้องคุยก็คือคุยกับประตูครับ อ่าแปลกๆไหมคุยกับประตู นะครับก็คุยกับประตูนะครับก็ให้เลือกที่ไล่คาถานะครับแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยไล่คาถาคราวนี้นะครับวิธีที่ที่เพื่อนๆจะไล่คาถาและคาถาอะไรใช่ไหมครับนี่ครับ อ่ะเรามาดูที่หน้าเว็บได้เลยเขาทำไว้ให้แล้วนะครับนี่เห็นไหม เรามาแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คาถาอยู่ตรงนี้ครับก๊อปไปให้หมดนะครับก๊อปไปให้หมดเลยนะอย่างนี้นะ นะครับก๊อปไปให้หมดอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะใส่เลขเจ็ดนะครับอ่ะคราวนี้เราก็พับมาอย่างนี้ อย่างนี้นะเพื่อนๆน่าจะเห็นใช่ไหมหรือไม่เห็นวะ อ่า เนี่ยอย่างนี้นะครับอ่ะ ใส่ไปอ่ะคราวนี้เห็นไหมถ้ามันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ย ปุ่มคีย์บอร์ดเพื่อนๆมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเวลาก๊อปมาแล้วเนี่ย มันจะ เอ่อมันจะเป็นอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับวิธีแก้ก็คือให้เราเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นจอนี้แล้วกันอย่างนี้เนาะให้มันเป็นภาษาไทยครับนี่เรามาก๊อปตรงนี้ไหมให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับภาษาไทยนะแล้วเราก็ก๊อปใหม่ครับก๊อปไป นะครับแล้วเราก็เปิดจอขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมขอเปิดไว้อย่างนี้เลยกันนะแล้วก็กดครับ ฟึบ อ่าแล้วก็จะมีตัวเลขให้เราอ่ามันจะมีบอกนะครับนี่ดูนะ เห็นไหมไขกุญแจแล้วก็เลขเจ็ดนะครับอย่างนี้แล้วกันไขกุญแจแล้วก็เลขเจ็ด ฟึบเราก็ใส่เลขเจ็ดไปครับ อ่ะอันดับแรกเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ ต่อมานะครับเมื่อเราคุยกับประตูเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปคุยกับ เอ่อชักโครกนะครับแปลกๆไหมเออ ชักโครกนะครับแล้วก็กดไล่คาถาครับแล้วก็เหมือนเดิมครับไปที่หน้าเว็บของเราเหมือนเดิม อ่ะอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไปก๊อปมานะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็ดูด้วยนะว่าให้เลือกตักน้ำแล้วก็ใส่เลขสามนะครับ คราวนี้เราก็ กลับมาที่เดิม อ่าแล้วก็วาง นะครับ ตักน้ำนะครับแล้วก็เลือกเลขสามปึ๊บ โอเคนะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะฮะ ฟืบอ่ะต่อมานะครับเราต้องเลือกอะไรอีก เราต้องมาคุยกับที่ เขาเรียกอะไรอ่างล้างหน้าใช่ไหมอ่ะอ่างล้างหน้าอ่ะไปเราไปคุยอ่างล้างหน้าเนี่ย ก็ไล่คาถาเหมือนเดิมแล้วก็ ก๊อปตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเปิดน้ำแล้วก็ใส่เลขหนึ่งนะครับเห็นไหม อ่ะโอเค เรากลับไปที่เกมต่อนะครับ อาบน้ำไม่ใช่อ่างอาบอ่างล้างหน้านะครับ copy paste วางไป แล้วก็เลือก เปิดน้ำนะครับแล้วก็ใส่เลขหนึ่งใช่ไหมอ่า ฟืบอ่ามันจะฟึบๆอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นะครับต่อไป นะครับเราก็ไปที่เอาอุ้ย ต่อไปเราก็ไปที่อะไรครับพรมเช็ดเท้าใช่ไหมอ่าพรมนะ ก็ไล่คาถาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก๊อปตรงนี้มานะครับแล้วเขาบอกว่าให้เลือกสะบัดพรมขึ้นลงแล้วก็ใส่เลขเจ็ดนะครับ อ่าเรากลับไปที่เกมกันต่อออกมา พรม นะครับไล่คาถาชึบ แล้วก็ สะบัดพรมขึ้นลงนะครับใส่เลขเจ็ด นะครับ อ่ะ คราวนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากนี้เรามาคุยที่ ตัวกระจกนะครับถ้าคุยเสร็จแล้ววาร์ปลงไปในดันแสดงว่า ผ่าน แต่ถ้ามันไม่ลงไปในดันมันจะออกไปหน้าห้องเราก็ต้องทำแบบเมื่อกี้เนี่ยใหม่หมดเลยทุกขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันว่ามันได้ไหม นะครับอ่ะเฮ้ยต้องใส่อีกเหรออ๋อต้องใส่ใช่ไหมอ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษมีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง อ่ะอ่ะอ่ะมีอันหนึ่งลืมมีอันใช่ไหมโอเค แม่อยู่ไหนนะโอเคแค่ไม่ใส่เลขเฉยๆพลาดพลาดพลาดลืมลืมอ่ะโอเค นะครับก็ใส่ ปึ๊บ อ่ะจะมีผีออกมาอย่างเงี้ย นะครับคราวเนี้ย อ่ะเห็นไหมก็คือ แบบเนี้ยแสดงว่าได้เลยนะครับคุยรอบเดียวผ่านถ้าเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปคุยกันให้มันจบนะหลังจากที่เราลงมาในท่อระบายน้ำแบบนี้ได้แล้วเนี่ยคือเรา ทำ quest สำเร็จละนะครับ ทำ quest สำเร็จแล้ว เดินไปครับ เดินมา คุยกันตรงนี้ นะครับอาจจะมีผีออกมาอีกนิดหน่อยหนึ่งนะ คุยเสร็จก็คือ เราก็จบแล้วนะครับก็คือสามารถที่จะลงไปได้แล้วนะครับลงมาตรงนี้นะครับถ้ากลับก็คุยกับตรงนี้นะครับท่อนี้ก็กลับขึ้นมานะครับอ่ะส่วนครั้งถัดไปเนี่ย ถ้าเรามาใช่ไหมครับเราจะลงยังไง อ่า เอาสมมุติว่าสมมุติว่าเมื่อกี้นี้นะจังหวะที่เรากดตรงกระจกเนี่ย เรากดไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้วาร์ปลงไปข้างล่างแบบที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันมาโผล่ตรงเนี้ยมาโผล่ข้างนอกอย่างเงี้ย แสดงว่าเราทำไม่ผ่านนะครับเราก็ต้องคุยใหม่แล้วก็เดินเข้ามาข้างในใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไล่ประตูชักโครกอ่างล้างหน้าพรมแล้วก็กระจกใช่ไหมครับก็วนจนกว่ามันจะหลุดลงไปได้นะถ้าหลุดลงไปได้ไปคุยกับที่ผมคุยเมื่อกี้เนี้ยถือว่า quest สำเร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆจะมานะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาคุยกับชักโครกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตักน้ำครับเออตักน้ำใส่หัวตัวเองนะครับ แล้วก็เดินลงไปนะครับก็จะไปที่ดันละนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้หน่อยนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไปหน่อยแล้วกันขอ buff หน่อยมี buff ไหม เออไม่ได้เอา buff อะไรมาเลย อ่ะมีแต่ยาอ่ะเดี๋ยววิ่งก่อน เออไม่มีไม้คาถาอะไรทั้งนั้นมานะมาแบบนี้เลยนะครับ อืมนี่ เอามานะครับก็ stat ก็ประมาณนี้นะแต่ว่าของที่ผมมีเนี่ยมันมันตีแรงอยู่ นะครับไอตัวปลาเนี่ยเป็น auto นะมันตีเรา auto เลยแล้วก็ระวังเรื่อง critical มันด้วยนะครับมัน cri ได้ นะครับส่วนเงือกเนี่ยมันไม่ตีเราก่อนเห็นไหม สบายสบายนะครับดูเลเวลดิ คือเนี่ยผมมีแค่ วี ไอ พี แล้วดูดิ ตัวละสี่หมื่นอ่ะเพื่อนๆดูเอาแล้วกันใส่แหวน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเห็นไหมที่แจกมาตรงอีเดนอ่ะตัวละสี่หมื่นสามหมื่นเนี่ยครับโบแป๊บเดียวครับเอ้ยแบนคือแบดแป๊บเดียวเนี่ยก็ up level แล้วครับเนี่ยดูเอาแล้วกันเนี่ย อืม นะครับเห็นไหม ตีแป๊บเดียวครับแบบนี้สบายชิวๆ <laughs> ตีตัวหนึ่ง level up ตัวเนี่ย แบบอะไรวะ อันนี้คือปลาจะเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับมันจะเป็นเงือกเยอะอันนี้นะครับคล้ายๆกัน ตรงนี้จะเป็นเงือกเขียวเยอะ เอาปิดฟอน เออนะครับ แล้วก็ถ้า warp มันลงตรงเนี้ยชั้นสองเนี่ยอย่าไปกดคุยกับผู้หญิงคนนี้นะถ้าคุยปุ๊บเนี่ยมันเราจะติดสถานะเออเออเดินไม่ตรงทางอะครับเออไม่ต้องไปคุยนะ ผมบางทีมาโคแล้วก็ลั่นไปโดนบ้างอะไรบ้างเละตุ้มเป๊ะหมด เห็นปะเนี่ยเข้ามาเก็บเลเวลกันเยอะมากเลยนะครับอันนี้ดูเงือก เงือกด้วยตัวสี่หมื่นนะครับ นะ ปิรันยาได้สามหมื่นสี่ครับเห็นปะเนี่ยผมมาแป๊บเดียวเนี่ยผมเลเวลห้าสิบแล้วตอนมาเลเวลสี่สิบเนี่ย อ่ะนะครับแล้วก็นิดนึงแล้วกัน นะครับแถมให้อันนี้เดี๋ยวเดินกลับไปที่ ชั้นแรกก่อนนะครับแถมให้อันนี้แถมให้ นะครับ เพราะว่าเราถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้อยาก save ที่ Brasilis ใช่ไหมครับ คือไอ ผม save ไว้ที่ จูโน่ใช่ไหมครับเพราะจูโน่มี เอ็น พี ซี ที่ warp ไปทุกเมืองได้ใช่ไหมอ่าในในมิดการ์ดนะ คราวนี้ ถ้าเราไม่อยากมามา save ที่นี่เดี๋ยวเพราะเราขี้เกียจจะกลับไปที่มิดการ์ดใช่ไหมเราขี้เกียจจะไปที่จูโน่อ้าวเดินผิดทางเดี๋ยวเดินไปทางไหนวะเนี่ยเอา โอเคเดินกลับก่อนโอ้ยพี่พี่ใส่บู เอ่อพี่เขาคงงงเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้อ่ะนี่เราคุยกับท่อได้ไหมกลับไป ครับเดี๋ยวเรากลับมาก่อน นะครับ สมมติเพื่อนๆ save อย่างผมเนี่ย save ไปที่จูโน่แล้วกันนะครับตัวผมนี่มัน save จูโน่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลองให้ดูแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการบอกทั้งจูโน่ด้วยทั้งอันนี้ด้วยอ่ะคราวนี้เราเดินออกมาครับ เดินออกมา แต่ถ้าใครสะดวก save ที่ Brasilis เลยก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกเนี่ย แล้วไม่อยากต้องไป warp ไปที่อาเบลต้านั่งเรือมาอะไรเงี้ยมันหลายขั้นตอนใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็แค่ เข้าไปที่อีเดนครับนี่เข้าไปที่อีเดนนะกดคุยกับที่ เอ็น พี ซี อีเดนนะครับ คุยไปนะครับ แล้วก็สมัคร สมัครเข้าร่วมอีเดนนะครับก็คุยกับคนที่สองนี่แหละ เลือกเข้าร่วมนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อมั่วๆไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไร นะครับพิมพ์ไปเลยมั่วๆไปเลยนะครับแล้วเราจะได้เข็มกลัดอันนี้มานะครับเข็มกลัดเนี่ย มันทำอะไรได้เดี๋ยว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 ลองดูแล้วกันนะแต่ตอนนี้เพิ่งกดนะได้มาเพิ่งกดนะครับเดินออกมาก่อน คราวนี้นะครับไออีเดนเนี่ย ถ้าเราเข้าที่เมืองไหนนะครับเวลาเรากดเข็มกลัดเนี่ยแล้วออกมาจากห้องอีเดนเนี่ยมันจะมาโผล่เมืองนั้น นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูผมวิ่งกลับ บีวิ่งกลับไปที่ อ่ะบีวิ่งกลับมาที่ จูโน่ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเรากลับมาของหมดเลือดหมดอะไรหมดอ่ะอย่างผมเนี่ย buff หมดใช่ไหมผมก็ กลับมาเอา buff อย่างนี้ อืมอ่ะอย่างนี้แล้วกัน นะครับเมื่อเรากลับมา buff เสร็จใช่ไหมครับ เออทำไมเออแล้วก่อนก่อนที่จะ warp กลับไปนะทำไมถึงอยู่จูโน่ใช่ไหมเพราะจูโน่มันมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ เนี่ยมันสามารถ warp ไปที่เมืองที่เราต้องการได้นะครับเสีย หนึ่งพันแปดร้อย เซนีนะครับตรงนี้ไม่สามารถที่จะใช้ตั๋วฟรีตรงนี้ warp ได้นะครับ เสีย หนึ่งพันแปดร้อย เซนีนะครับก็ warp ไปแล้วกันผมเลยชอบมา save เมืองนี้เพราะมันไปได้หลายเมืองนะครับคราวนี้วิธีที่เราจะกลับไป Brasilis โดยที่เราไม่ต้องไปอัลเบลต้า ไม่ต้องไปขึ้นเรืออะไรเราก็แค่กดเข็มกลัดครับกดเนี่ย นะครับซึ่งเข็มกลัดนี้ไม่สามารถกดได้รัวๆนะครับมันติด delay ด้วยนะลองดูแล้วกันเนี่ยเห็นไหมครับ มันมี delay อยู่พันกว่าวินะครับก็ เราก็โอ้โหกว่าเราจะไปเติมยาทีนึงก็คงอยู่เกินแล้วล่ะครับเนี่ย เราก็เดินออกมานะครับลงมา แล้วก็ออกห้องอีเดนไปใช่ไหมครับมันก็จะไปโผล่ที่ Brasilis นะครับเพราะว่าเราออก Brasilis เป็นสุดท้ายแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปเข้าอีเดน ที่อื่นอย่างเงี้ยพอเรากดมันก็จะไปโผล่เมืองอื่นนะเราต้องเราต้องออกมาที่ Brasilis เท่านั้นนะ ถึงจะใช้วิธีกดเข็มกลัดได้นะครับก็เล็กๆน้อยๆแล้วกันเพื่อความสะดวกรวดเร็วส่วนใครวับไปวับมาได้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน นะครับ หมดแล้วมั้งคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว Brasilis ก็ น่าจะจบ นะครับผมอ่ะก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ช่องบอลแซดด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปรอดูก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ ผมบอลแซดขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ